เนี่ย
ไฮเปอร์
Hyper Disaster โอ้ย
นิวเคลียร์
จะเกิดอะไรก่อนละเนี่ย โอ้โอ้โอ้หนีหนีหนีลูกหนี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 หลบก่อน
ระเบิ ด ต้องลอยไปเรื่อยๆ
เหรอเหรอโอ้หลบก่อน
ต้องลอยไปเรื่อยๆมันจะไม่โดน
หาที่หลบก่อน หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
มันต้องกระโดดแล้วก็กระโดดไปด้วยลูกโป่งต้องกระโดดลอยไปเรื่อยๆ
เอ้า
อ้า
เอาพ่อลอยไปไหนเนี่ย
ว ลูก
เอ้ย พ่อลอยไป <laughs> อะไรเนี่ย
คือพ่อกดแล็กดอลอ่ะ
เอ้า เอ้า
คุณพ่อ
ตายซะงั้น
หนูขอกินแอปเปิ้ลก่อน
สวัสดีครับลูก
เพิ่มเลือด
ถ้ากินแล้วก็ดีอ่ะอร่อยดี อ่ะกินสิอันนี้ไม่ยอมกินนะ
หนูมีลูกโป่ง
อืม
หนูมีนาฬิกา หนูมีทางไปเกาะด้วย
ครับ
โหวตหนูเลย
บวชไงอ่ะ
กด
No server ไม่มีใครรอด
ไม่มีใครรอดก็ขึ้นเป็นนี้ กดนี่ แต่มันจะโหวตกัน นี่คือโหวต
ไปเลยไปเลยไปเลยอ่ะให้โหวตใหม่เหรอ อ่ะไม่ได้โหวต
เป็นด่านที่เลือกเลยนะ
อ่ะ ไปไหนดี อืม
ลูกโป่งนี่พ่อให้เป็นของขวัญหนูใช่ไหมครับ
ครับ ของขวัญของหนูไปเลยอ่ะกระโดดไม่ขึ้น ขึ้นไปข้างบนสูงๆก่อนดีกว่าเพราะว่า ฮึบ ฮึบ
ที่สูงที่สุดคืนนี้
ฮึบฮึบ
คือต้องใช้ลูกโป่งกระโดดขึ้น
ไม่ขึ้นฮะ ปีน เฮ้ยฝนกรดเดี๋ยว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 ฝนกรด
ฝนกด ฝนกด เดี๋ยวต้องกินแอปเปิ้ลเพื่อเพิ่มเลือดฝนกด ไม่ต้องหนีกินแอปเปิ้ลไปเลย
กินแอปเปิ้ลกัน กินแอปเปิ้ลกัน
กินแอปเปิ้ล
กินแอปเปิ้ล กินแอปเปิ้ล
หลบบ้านอู้ อู้ ไม่ ไฮเปอร์ขนาดนั้นเลยไม่มีที่ไม่มีที่
ไม่ทันตาย
ตีไหน ไหน อู้ย
โอ้ยโหดจริงๆ
ลูกพ่อ เดี๋ยว อะไรเนี่ย เพื่อนโอ้ย เพื่อนบอกว่า ตก หลุมนรกได้ไง
ฝนกรดอะไรโหดมาก ไม่มีใครรอดแน่เลย
เพื่อนก็เลยพูดว่า ทำไมถึง ตกหลุมนรก อะไรเนี่ย
<laughs> เหมือนตกอยู่ในนรก นรก ละลาย
คุณพ่อ
ครับ ครับคุณลูก ลูกหลานของพ่อ
คือหนูขอกินแอปเปิ้ลนะ
กินด้วยอ่ะ
หนูมีลูกโป่ง
อร่อยจริง
ป๊อก ครับหนูหัวโขกข้างบนหนูหัวโขก
<laughs> อะไรวะ เอ้า
หนูหัวโขกจนตาย
เอ้า ไม่ รอดสาม
พ่ออยู่ไหนหนูเห็นพ่อแล้ว
ดูวิวอยู่ครับ อ่ะ
กด teleport ข้างบนได้เลย
มาแล้ว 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 next match
เพื่อนบอกว่าอะไร
ทาดา อะไรเนี่ย มัลติเดสเตอร์เลยนะ แอบตรงไหนดีอะ
กินแอปเปิ้ลดีกว่า
เข้าไปในตึกก่อนแล้วกัน
คุณพ่อ
ครับ มาเลยลูก อะไรมาเนี่ย ขึ้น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  ขึ้นไปไหนดี ฮึบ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  อะไรมาเนี่ย
สึนามิครับ
สึนามิ
สึนามิพ่อ
ตึกพังแน่ๆ
คือถ้าเกิดสึนา
นั่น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 
มิมาก็ ต้องใช้
เอ้า ไม่ตายอ่ะ เฮ้ย
ต้องใช้ลูกโป่งของกระโดด
กระโดดแล้วเนี่ย หนูรอดเหรอ
ไปเรื่อยๆต้องโอ้ยหนูไม่รอดเหมือนกัน
เฮ้ย
teleport ไป
โหดเหลือเกิน
teleport ไปด่านเดิมได้ถ้าเกิดไม่รอด เอ้ยสึนามิมีอีกอันนึงไม่
อะไรอ่ะ กระโดดแล้วไงเนี่ย กระโดดแล้ว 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 อ่ะตายอยู่ดี
โอ้โหนะ โอ้โหนี่คือน้ำท่วมเหรอเนี่ย
โอ้ ยโหดจริง เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
โอเค น้ำท่วมน้ำท่วมกินแอปเปิ้ล
ได้ด้วยเหรอ ฮึบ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 
น้ำท่วมกินแอปเปิ้ล
ฮึบฮึบกินแอปเปิ้ลไปด้วย
กินแอปเปิ้
ตายอยู่ดี
กระโดดกินแอปเปิ้ลนะ
โอ้ย ตาย
<laughs> มันชื่อว่าคิงเบคอนหัวหน้าเบคอนเลยไง โอเค กินใจ อะไรคือกินใจ
มีอะไรต่อไป
อวดตอนหนอดีกว่าไหม
หมดนี่ไม่มีใครรอดแง่แหละ โหดขนาดนี้ อ่า เอา เอา อยู่ไหน อ๋อ อ่า
เดี๋ยวหนูมีการพิมพ์แชท พ่ออยู่ไหน
พ่อไปแล้ว
ว่าจะทิ้งหนูทำไม
ไม่เจอหนูหนูอยู่ไหนอ่ะ ติด อะไรมาอีกอะ คืออะไรอ่ะ
เอ้ยหนูเลือดลด
ฝนกดเหรอ
คือหนูตกมาจากที่สูงแต่ว่าจังหวะนี้หนูต้องเพิ่มเลือดก่อน
อ๋อ ฝนกดปะเนี่ย
ฝนไม่กด
หวาดเสียว
ครับ
ครับ
เดี๋ยวก็ น้ำท่วม
เฮ้ยน้ำท่วม
กระโดดขึ้นไปที่สูง กระโดดขึ้นที่สูง
สูงพอยัง
สูงพอแล้ว ยืนบนหัวพ่อ
ใครอุ๊ฟนี่
คือมันคือแชทเพื่อนถ้าเกิดพิมพ์เป็นคำว่าอุฟมันก็แบบเสียงอุฟ
ทำไมตกลงมาเอา
ไม่ กิน แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเพิ่มเลย
ไม่ด่านโหดขึ้นเนี่ยน้ำท่วม
เพิ่ม
กินแอปเปิ้ลก่อน
เรากิน
ตายอยู่ดี
<laughs> teleport ไป
โอ้ย มันยิ่งยากกว่าเดิมเนี่ย
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล ตาย
กินแอปเปิ้ลไปกินแอปเปิ้ลใต้น้ำไป ไม่น่ามีใครรอด กินแอปเปิ้ลใต้น้ำไป
เอาแล้วใช่ไหมพ่อไม่มีใครรอด
ไม่มีใครรอดโอ้ ย่า ย่า เย่เย่
เห็นแชทหนูไหมแดด
แดด
เห็นแชทหนูไหมหนูพิมพ์คำว่านำน้ำนำบัมบัม บัมน้ำนำ พอพิมพ์ว่า love บัมน้ำนำ
รักลูก อะไรอ่ะมีหมอก
เดี๋ยว
หมอกอะไรอ่ะ
หมอกนิวเคลียร์ เป็นภัยพิบัติที่ไม่มีอยู่จริง
ต้องแอบใช่ไหม
ต้องแอบใน คือหมอกนิวเคลียร์เนี่ย ต้องนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ก้มหน้าถึงจะรอด
ก้มยังไงอ่ะ
คือต้องใช้เพน first person แล้วก็ เอาเป็นมุม
เอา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 
โอ้ มันคือแผ่นดินไหว
เอา แผ่นดินไหวด้วย
แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว พ่ออยู่ไหน
อยู่นี่ผมลอยลูกโป่งอยู่เนี่ย
ไม่
เลือดลดเลือดลดอย่างรวดเร็ว
เลือดหนูยังไม่ลดเลยพ่อตายยัง
ยัง
พ่ออยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
ผมพยายามลอยอยู่ครับ
ดูว่าหนูอยู่ที่พื้นอยู่ดี
เลือดลดไหมอ่ะ
แอปเปิลแอปเปิล แผ่นดินไหวหนูออกมาได้แล้ว
ออกไม่ได้อะครับ ผมจะออกได้ไหมครับเนี่ย เฮ้ยตกแมปเอ้ากระโดดไปกระโดดมาตกแมปตาย
ไม่ ไม่ แรงดึงดูด ลูกโป่งก็ใช้ไม่ได้ ลูกโป่ง ตาย หนูตาย teleport ไปใหม่ โอ้
ผมกระโดดดึงๆอยู่
กระโดดดึงดึงอยู่
เลือดไม่ลดแฮะ
โอเคกินแอปเปิ้ล้
เย เย้
รอดใช่ไหมพ่อ
รอดอยู่ครับลูก
รอดกี่คนครับไม่หนู เลือดลด
รอด รอดเฉยๆแต่เขาไม่นับ
ตัวหนูตายแล้ว
เอ้า
คือถ้าเกิดชนะปุ๊บตายปั๊บ มีคนรอด2คน สามารถ teleport ไปดู map ได้ โอ้โห
Double Decker
double decker คือต้องขึ้นไปที่สูงด่วน
เย้ Multi Daster นะ เอ้า ขึ้นเลยแล้วกันเนาะ ตึกอะไรเนี่ยมันสร้างไม่เสร็จ จะมีอะไรเกิดขึ้นครับเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นนะลูก
ได้ยินแชทหนูไหม
เบ๊
ฝนกด
เฮ้ยฝนกดอีกแล้วโอ้ย ใครจะรอดล่ะครับเนี่ย ไม่มีใครรอดหรอก
ฝนกด เอ้ย
ตาย
ฝนกดหลุมอะไรอ่ะฝนกดหลุมอะไร
ตาย ไม่รู้ครับ
ฝนกดหลุมอะไรพ่ออ่านเมื่อกี้หรือเปล่า
อ่านไม่ทันครับ ตายอย่างรวดเร็ว
มันหลุมดำเหรอ
อะไรอ่ะ วงแหวนไฟ
มันหลุมดำมันคือหลุมดำ
เอาตาย อะไรกันล่ะเนี่ย
มันไม่ใช่วงแหวนไฟมันคือหลุมดำ
เออ โหดมาก ใครจะรอดล่ะ
Black hole หนูพิมพ์ใช้ว่า black hole เฮ้ยหลุมดำไม่ จะสู้ เราเข้าไปในหลุมดำแล้วเข้าไปไม่ได้ตาย
เข้าไปได้ไหม ตาย
หลุมดำรังสี
โหดมาก
เอ๊ะ
เฮ้ย
เข้าไปในหลุมดำได้
จริงเหรอ
ใช่
แล้วไปโผล่ไหนอะ
เข้าไปได้แล้ว โอ้โหเข้ามาในหลุมดำไปที่ไหนแล้วอะเพื่อน รู้ไหมว่าเราอยู่ที่ไหน
โผล่ไปไหนอะ เฮ้ย เข้าไปในหลุมดำจริงเหรอเนี่ย
ใช่ อ้าวตกตาย
แล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ในหลุมดำครับ ไม่มีใครรอด
No Server หลุมดำจะพาเราไปที่ไหนมีแต่ความมืด มิติมหัศจรรย์
ปิติมหัศจรรย์
เฮ้ย อ่าออกมาแล้ว วาร์ปมาแล้ว Temple วัด
เราพูดว่าอะไรอ่ะ
โบสถ์
Temple วัด วัดอะไรบวชอะไร
วัดแบบโบสถ์
เราพูดว่าอะไร
ไม่เห็นเบ๋ อะไรเบ๋
เพื่อนก็บอกว่าเบร คือมันคือเสียงแบบ งงใน Roblox ก็เลยพิมพ์เป็นคำนี้ พ่อครับ กระโดดขึ้นบนนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ลอย ลอยไปเดี๋ยวต้อง
อยู่ข้างบนสุดไหม
ลงมาแน่เลยต้องมีอะไรฝนกดไหมเนี่ย ทอร์นาโด
พายุทอร์นาโด ลงมา
ฮะ
ลงมา
มาปิวปิวปิว
ไม่
ปิวปิว
ลาก่อนพ่อ
ตาย เฮ้ย <laughs> ทำไม ไม่ยอม
หนูพูดว่าลิฟแดด
ไม่ยอม
หนูพูดว่าลิฟแดดลาก่อนพ่อ
Goodbye
โอ้ เด็กสามารถ teleport ไปใหม่ได้เลยนะ หนูยังรอดอยู่
แอบ
บอกว่าอะไร
แอบต้นไม้จะรอดไหม
ลิฟแดด
เร็วแอบเร็วแอบใต้ต้นไม้เร็ว
ต้นไม้เหรอพายุทอร์นาโดมันอยู่ตรงกลางโบสถ์แล้วนะ
อ๋อต้นไม้นี่แข็ง ก็นี่ไงแข็งแกร่งมากต้นไม้ต้นนี้
ทอร์นาโดกำลังเข้ามาใกล้หนู
ไม่โดนไม่โดน
หนูพูดว่าแดด ไม่นะ
ไม่โดนหรอก
ทอร์นาโด
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ทำไม
หนูเตรียมพร้อมแล้วที่จะโดนทอร์นาโด
ต้นนี้แข็งแกร่ง ไปแล้ว เย้เอ้า รอดโอ้ยเก่งจริง
เอาไม่รอด รอดไม่รอด
<laughs> เฮ้ย
แอปเปิลฉลองแอปเปิล
เนี่ย
map อะไรอีกอ่ะ
กินแอปเปิลฉลองนะ Surf Central
โอ้โห เซอร์เซนทัล
อยู่ชายทะเล อาจจะมีสึนามิหนีกันเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
คือมันคือพายุหรือเปล่า
ไปหลังคาดีกว่าขึ้นได้ไหมเนี่ย อะไรอ่ะ
คือหนูขึ้นบนหลังคาไม่เป็นนะหนูหวาดเสียว
ขึ้นได้ละขึ้นได้ละปึ๊บ ขึ้นได้ขึ้นได้มีอะไรบ้าง
กินแอปเปิ้ลได้ไหม เพื่อนบอกว่า easy ง่ายมาก
กินเลย <laughs>
มันง่ายตรงไหน
อะไรจะมา
ปีนหลังคา อันตราย เดี๋ยวเพื่อนต้องบอก โอ้
เอา
โห หนูหนาว กลับเข้าบ้าน
หนีหนีหนีเข้าไป
เข้าไป ที่ไหนอุ่นมากบ้านถล่มแล้วเนี่ย ยู
หลบมุมหลบมุม
กินแอปเปิ้ลไปเรื่อยๆดีกว่าไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
กินแอปเปิลกัน
กินแอปเปิ้ลไปเรื่อยๆไม่ต้องหนี คือมันมีที่ไหน ที่ สุดยอดเลยเรานะแอปเปิลด้วย โอเคเลือดเรา หายหนาวแล้ว เพื่อนบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่า มันใช่เวลาหัวเราะตรงไหนเนี่ยเพื่อน
อะไร
ที่ไหน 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 โอ้ไม่ มันทับหนู
กินแอปเปิ้ลเพิ่มเลือดไป
พ่อหนูเห็นพ่อเห็นพ่อ
ผมกินแอปเปิ้ลเพิ่มเลือดอยู่
เห็นพ่อแล้ว
โอ้ยอะไรทับผมเนี่ย
เห็นพ่อ
โอ้ยของทับ
พ่อครับ พ่อครับพ่อหนูช่วยพ่อไว้ได้
ขอบคุณครับลูก
แล้วก็ตามหนูมากินแอปเปิ้ลอย่างเดียว
กินแอปเปิ้ลเพิ่มเลือดกันงาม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  งามงามงาม
ข้างบนไม่ได้จะหรอก
เอ้าตกแมปตายเฉย
โอ้
งงเลย
เดี๋ยว
โอ้ ไม่รอดซะแล้วเรา หนูรอดเหรอ
หนูรอด
โอ้โห เก่งจริง
หนูโปรหนูไม่ได้แฮกเกอร์
โอ้ยโปรจริงๆสุดยอด
หนูโปรมาก หนูเป็นคนโปรพ่อคือคนนูบ
ตายตลอด Vibrant House
ด่านอะไรครับ
Vibrant House
เพื่อนหน้าหมา เพื่อนหน้าเหมือนหมา ทำไมเพื่อนที่หน้าเหมือนหมาถอดเสื้อได้ไงเนี่ย ทำไงอ่ะอ๋อหรือว่าโกง
ไปทางไหนดี
หนูพูดว่าเบลออุฟ หนูพูดว่าอะไรครับได้ยินแชทหนูไหม
ไม่เห็นอะ
นี่เห็นไหม
เบร
ระเบิด
อะไรกะ
หนาว แผ่นดินไหวระเบิดหนาวแผ่นดินไหว
มาอีกแล้ว กินแอปเปิ้ลกินแอปเปิ้ล
ระเบิดหนาวแผ่นดินไหวกินแอปเปิ้ลค้างกระโดด
กินแอปเปิ้ล โอ้ยไม่รู้จะทำยังไง
หลบระเบิด
เอาระเบิดอีกโอ้ย
แผ่นดินไหว หนู
กินแอปเปิ้ล
หัวทิ่มไปแล้ว
<laughs> รอดไหม
หนู ไม่ใช่ระเบิดเล
กินแอปเปิ้ลโอ้ยโอ้ยกินแอปเปิ้ลก่อนโอ้ย
ย earthquake earthquake earthquake
กินแอปเปิ้ลไปเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุดกินแอปเปิ้ล กินแอปเปิ้ลเยอะๆ
พ่อครับ พ่อครับพ่ออยู่ที่ไหนครับ
พ่ออยู่ในบ้านครับโอ้ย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 
เราออกมาดีกว่าไหม
โอ้ยโอ้ยกินแอปเปิ้ลไปจะรอดไหมไม่รอดตาย
หนูรู้แน่นอน ไม่ <laughs> teleport เข้ามาใน map
โหดมาก
คือหนูยังไม่ตายนะเนี่ย คือโอ้โห
อะไรกันเข้าปุ๊บตายปั๊บ โหดจริง
ตาย
ไม่มีใครรอดหรอกโหดอย่างนี้
<laughs>
สั่นสะเทือน
ออกไป เพื่อนบอกว่าอะไรเพื่อนต้องบอกว่าอะไรด้วย อ๋อหรือว่า
พื้นสั่นตลอดอ้าวตกแมป